สวัสดีครับพบกับแซนอีกแล้วนะฮะก็วันนี้มาในลุคที่แปลกตาออกไปนะเพราะว่าอยากจะสร้างความอ่า attractive ความน่าสนใจให้มากขึ้นนะฮะหลังจากช่วงเดือนตุลาที่แซนพยายามปล่อยคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับผีไปเยอะเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจเยอะเลยทีเดียวนะฮะทีนี้แซนก็ต้องขอคั่นด้วยคอนเทนต์เกี่ยวกับ beauty กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเอียนกันซะก่อนนะเสพแต่เรื่องผีเรื่องอะไรก็อย่างแรกเลยนะครับแซนต้องบอกก่อนว่าแซนเนี่ยเป็นคนที่เป็นสิวนะฮะเป็นสิวเยอะมากเลยแต่ก่อน ซึ่งแซนเนี่ยพยายามที่จะไปหารูปเก่าๆมาให้เพื่อนๆดูแต่ว่าหายากมากเลยเพราะว่าแซนอ่ะมีการทำลายหลักฐานได้ดีมากเลย แซนไม่ค่อยเก็บรูปที่มีสิวไว้นะฮะก็จะลบทิ้ง แล้วก็แซนเนี่ยเป็นคนที่มีสิวตั้งแต่เด็กแล้ว ดังนั้นนะแซนก็จะฝึกทักษะในการ Photoshop ในการ retouch รูปตั้งแต่เด็กเลยทำให้รูปที่แบบตั้งใจถ่ายโชว์สิวจริงๆอะครับสำหรับแบบส่งให้เพื่อนดูส่งให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบน้อยมากก็ที่หามาก็จะประมาณเท่านี้นะครับก็คือเป็นสิวเยอะมาก แล้วทีนี้เนี่ย ก็พยายามนะฮะรักษาหลายหลายวิธี มันก็เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอยู่แบบนี้ครับก็ เราก็พยายามรักษาในสิ่งที่เราทำได้ครับก็รักษาความสะอาดแล้วก็ซื้อยาตามร้านมาทานเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่แนะนำเลยนะครับการที่ซื้อยามาทานเองเนี่ยเพราะว่าแซนเนี่ยเป็นคนที่แพ้ยามาแล้วนะฮะยาเกี่ยวกับสิวนั่นแหละฉันก็ซื้อยาแบบยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยมากินเองเนาะเห็นมันเป็นสิวอักเสบ ก็ทำให้แบบแพ้มากเลยแพ้จนขนาดที่ว่าเนื้อเนื้อแซนอะลอกออกมาเป็นแผลเลยอะเนื้อตามเนื้อเยื่ออ่อนๆของร่างกายครับแล้วก็ตามผิวอะจะเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเหมือนโดนต่อยมาเลยครับก็ ไม่แนะนำเลยนะครับว่าให้ซื้อยากินเองก็อยากจะให้ปรึกษาแพทย์นะครับดีกว่านะฮะหรือว่าอย่างน้อยก็เภสัชกรเนาะแต่จริงๆก็ไปพบแพทย์แหละดีที่สุดนะอ่ะหลังจากที่แซนเนี่ยพยายามรักษาตัวเองมา มันก็เป็นเป็นหายหายเป็นหายใช่ไหมครับจนกระทั่งแซนเนี่ยมีแฟนเป็นคนปัจจุบันนะครับเขาก็เป็นคุณหมอที่ทำเกี่ยวกับด้านความงามเนาะก็รู้สึกแบบได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญาก็คือ <laughs> เขาแบบว่าดดูแลในส่วนของเรื่อง beauty ของเราดีมากเลยอะครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากเลยแล้ววันนี้ก็จะเอาเคล็ดลับการดูแลตัวเองให้หายจากการเป็นสิวอะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็ แฟนของแซนเนี่ยเขาก็เป็นสิวเหมือนกันแล้วก็พี่ชายแซนก็เป็นสิวเหมือนกันนะ เป็นในลักษณะที่ว่า เป็นเต็มแก้มเลยอะเหมือนกันเลยนะฮะก็อย่างแรกเลย ที่อยากจะแนะนำเอาแบบว่ารวดเร็วทันใจเห็นผลที่สุดเลยนะครับก็คือยาหรือว่าอาหารเสริมนั่นเองซึ่งไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อนะจะเป็นยาตัวนี้นะฮะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าต้อง ทานตามแพทย์สั่งนะครับ หรือว่าอยู่ในการควบคุมของแพทย์เท่านั้น เพราะว่ามันเป็นยาที่อันตรายนะครับ ก็ อย่างเช่นแซนเนี่ยกินยาตัวนี้นะฮะก็จะกินวันละเม็ด ในช่วงอ่าสามเดือนแรกนะครับ ถ้าเกิดสิวหายแล้วเนี่ยก็จะลดเหลือวันเว้นวันนะครับหนึ่งเดือน และเดือนต่อไปก็จะเหลืออาทิตย์ละสอง สองวันนะครับที่กินยา เอฟเฟกต์ของยาเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราแห้งนะครับ ก็ต้องแก้ไขด้วยการแบบโบกครีมเยอะๆ แล้วก็อย่างปากนี่ก็ต้องทาวาสลีนเยอะๆเลยนะฮะ คือลิปมันเอาไม่อยู่ต้องใช้วาสลีนอ่ะเออ ก็การที่ผิวของเราแห้งอ่ะมันก็ทำให้สิวอ่ะแห้งไปด้วย เราในทุกวันนี้มันก็ไม่มีแล้วเห็นไหมหน้าใส ไออันเนี้ยคืออยากแนะนำจริงๆ เพราะว่าแซนแซนกิน แฟนแซนกิน แล้วก็พี่ชายแซนก็กินนะ จริงๆแล้วเนี่ยแซนเคยกินมาแล้วสองยี่ห้อนะครับ แต่มันก็คือตัวยาชนิดเดียวกันนะครับ ก็ เลือกตามที่สะดวกแล้วก็ตามที่แพทย์สั่งก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่ากินเองนะบอกไว้ก่อน ส่วนใครนะครับที่ไม่สะดวกกินยาหรือว่าร่างกายอ่อนแอรับยาชนิดนี้ไม่ได้หรือว่ามีโรคประจำตัวต่างๆนะครับแซนก็จะมาแชร์วิธีที่แซนเองทำแล้วก็หายนะครับ ก่อนที่จะมาเจอคุณหมอเนี่ยแซนก็พยายามที่จะรักษาสิวด้วยตนเองก็คืออย่างแรกเลยก็คือ ตัดปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุก็คือรักษาความสะอาด รักษาความสะอาดยังไงนะครับ ก็ก็คือหนึ่งล้างหน้าให้ถูกวิธีนะครับ ก็คือการใช้น้ำมันสำหรับล้างหน้านะครับ สำหรับล้างเครื่องสำอาง ถ้าเกิดเราทากันแดดมานะครับ เราก็ต้องใช้ที่ล้างเครื่องสำอางล้าง เพราะว่าไม่มีโฟมล้างหน้าตัวไหนนะครับ ที่จะสะอาดได้เท่ากับน้ำมันล้างเครื่องสำอางนะครับ หรือว่าอย่างน้อยก็ต้องใช้ไมเซล่าล้างที่มันเป็นน้ำเอาไว้เช็ดกับสำลี ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะแต่แซนคิดว่าน้ำน้ำมันมันจะออกมาดีมากกว่านะครับจากนั้นใช้น้ำมันอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องใช้โฟมล้างหน้าล้างด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำมันอาจจะตกค้างที่ผิวหน้าของเราได้ แล้วก็ทำความสะอาดหน้าให้สะอาดอย่างแซนเนี่ยล้างหน้าช่วงเช้าจะล้างหนึ่งรอบนะครับ อาจจะเป็นโฟมล้างหน้าที่ไม่ไม่มีฟองก็ได้เพราะว่าตอนกลางคืนเราไม่ได้มีอะไรมากมายใช่ไหม แต่ช่วงเย็นเนี่ยแซนจะต้องล้างหน้าถึงสองรอบด้วยกัน รอบแรกเนี่ยแซนจะล้างเป็นอ่า โฟมล้างหน้าที่ล้างเครื่องสำอางได้ด้วยนะครับ แล้วก็รอบที่สองแซนก็จะล้างเป็นโฟมล้างหน้าไม่มีฟองสูตรอ่อนโยนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วแซนก็จะใช้ เครื่องล้างหน้าด้วยนะครับ ที่มีขายกันอยู่นะฮะ ก็ทำให้หน้าของเราสะอาดมากขึ้นนะครับ จากนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่แน่ใจว่าหน้าของเราสะอาดหรือยังก็ใช้โทนเนอร์เช็ด แต่โดยส่วนตัวแซนเป็นคนไม่ไม่ได้ติดการใช้โทนเนอร์ เพราะแซนรู้สึกว่าการที่เอาสำลีมาเช็ดหน้ามันก็ทำร้ายผิวหน้าเหมือนกัน ถ้าเกิดแซนไม่ได้แต่งหน้าหนาจริงๆแซนก็จะไม่ได้ใช้โทนเนอร์เช็ดหน้ารอบที่สองนะครับ แล้วก็ในหัวข้อการรักษาความสะอาดเนี่ยก็รวมถึงปลอกหมอนด้วยนะครับ ต้องซักนะครับ อย่างแซนก็จะซักทุกเดือนเนาะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวก็ต้องซักเหมือนกัน อย่างแซนซักผ้าเช็ดตัวทุกอาทิตย์ มีสองชุดเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันใช้นะครับ แล้วก็ซักทำความสะอาดทุกอาทิตย์ มือของเราเนี่ยสกปรกก็ไม่ควรที่จะเอามาจับหน้านะครับ นอกจากจะเป็นสิวแล้วเนี่ยยังเสี่ยงต่อการเป็นโควิดด้วยนะครับ เพราะว่ามือของเราไปจับลูกบิดประตูจับหนังสือจับเก้าอี้จับโต๊ะจับอะไรมานะครับ แล้วก็ไปจับเงินแบงค์ที่แบบผ่านกันมาหลายมือแล้วอย่างเงี้ย จริงๆไม่ควรจับหน้าเลยนะฮะ ถ้าเกิดคันหน้าจริงๆ แล้วก็อยากเกาจริงๆเนี่ยให้ล้างมือก่อนค่อยเกา หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้อยู่ใกล้ก๊อกน้ำก็ใช้ทิชชู่รองแล้วก็เกาเอานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ก็ให้ล้างหน้าก่อนออกแล้วก็หลังออกกำลังกายนะครับ ทำไมต้องล้างหน้าก่อนออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดหน้าเราเนี่ยมีทั้งครีมกันแดดนะครับ หรือว่าบางคนแต่งหน้าด้วย หรือบางคนทาแป้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราไปออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อมันออกมาใช่ไหมครับ มันจะทำให้เหงื่อของเราออกมาเจอกับสิ่งสกปรกข้างนอกนะครับ พวกครีมกันแดด อ่า เมคอัพต่างๆ แล้วมันก็จะไปผสมกัน แล้วมันก็จะอุดตันกลายเป็นสิวนะครับ ส่วนแมสที่ปิดปากนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ อย่าใช้ซ้ำนะฮะ จะกินข้าวกินอะไรเนี่ยก็ระวังอย่าให้เลอะหน้าเนาะ แล้วก็เช็ดหน้า ส่วนการเช็ดหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังล้างหน้าเสร็จนะ หรือว่าจะเป็นระหว่างวันที่เหงื่อออก แซนแนะนำให้ใช้ทิชชู่ เพราะมันเป็นสิ่งที่ใช้แล้วทิ้ง การใช้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมันมีการใช้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา มันก็จะเกิดการหมักหมมของแบคทีเรีย แล้วก็ทำให้สิวขึ้นได้นะครับ แล้วก็พยายามรักษาความสะอาดของสิ่งรอบตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เสื้อผ้าลูกบิดประตู แล้วก็พยายามแบบว่าเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งหมดเลย ก็จะเป็นการทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อโรคด้วย แล้วก็ห่างไกลจากสิวด้วยครับ อย่างต่อไปเนี่ยเราควบคุมปัจจัยภายนอกได้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือการรักษาความสะอาด ต่อไปแล้วก็ควบคุมปัจจัยภายในของเราที่ทำให้เกิดสิวก็คือระดับฮอร์โมนในร่างกายของเรานะฮะ ง่ายๆเลยก็คือออกกำลังกาย ซึ่งแซนก็ไม่ค่อยทำอยู่แล้วนะ หลังๆแซนไม่ค่อยทำ แต่ช่วงที่แซนออกกำลังกายมันจะมีช่วงหนึ่งที่แซนชอบออกกำลังกาย ชอบอ่าไปวิ่งที่ลู่วิ่ง ชอบไปปั่นจักรยาน ชอบเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นน่ะก็คือหน้าใสมากเลยนะครับ แล้วก็พยายามอ่ะกินอาหารที่มีประโยชน์อ่า ลดของมันของทอด ซึ่งแซนก็ได้ทำการเสริมด้วยการทานวิตามิน เพราะว่าแซนเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจปอกผลไม้ ชอบกินผลไม้มากเลยนะ แต่ว่าขี้เกียจปลอกไง เราก็กินเป็นวิตามินเอาก็ได้นะครับ ก็ทำให้ร่างกายของเราอ่ะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความ healthy อะครับ มันก็ไม่ก่อให้เกิดสิวนั่นเองนะฮะ แล้วก็เรื่องระดับฮอร์โมนของเราเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับการนอนด้วยนะ ถ้าเกิดนอนดึกสิวก็จะขึ้น อันนี้แซนเป็น ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะมียาดีแล้วก็ตาม วันไหนถ้านอนดึกก็จะสิวขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเครียดมากๆอ่ะ ก็สิวก็ขึ้นเหมือนกัน อันนี้แซนก็เป็น ถึงแม้ว่าจะมาจะมียาดีแค่ไหนอะครับแต่ว่าฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยสำคัญนะครับส่วนผู้หญิงถ้าเป็นมงเป็นเมนหรือว่าฮอร์โมนขึ้นลงอะไรอันนี้แซนไม่รู้จริงๆนะแซนไม่รู้ว่าจะทำแก้ปัญหายังไงแต่ในส่วนของแซนที่เป็นผู้ชายมันก็จะพอควบคุมได้ครับปริมาณฮอร์โมนของเราที่จะก่อให้เกิดสิวอ่ะอืมแล้วก็พยายามแบบดื่มน้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกินอาหารที่ประโยชน์แล้วก็ในส่วนของสกินแคร์ก็คือสำคัญในระดับหนึ่งแต่ถามว่าสำคัญมากไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแซนก็จะไปทำทรีทเมนต์ไปทำอะไรอยู่ที่คลินิกอยู่แล้วก็จะทำให้หน้าของเราใสแบบใสแบบมากเลยอะ่ะก็คืออย่างคลินิกที่แซนไปทำเป็นประจำก็คือนิติพลคลินิกเนาะแซนก็จะไปทำทรีทเมนต์นะครับที่ช่วยผลักครีมเข้าไปในหน้าของเราเพราะว่าการทาครีมอะครับ มันจะส่งให้วิตามินต่างๆในครีมอะเข้าไปในหน้าของเราอะน้อยมากเลยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าถ้าเราไปใช้เครื่องหรือว่าไปใช้คลื่นความถี่ในการผลักอีตัวยาเนี่ยตัววิตามินต่างๆเนี่ยเข้าไปในผิวของเราอ่ะมันก็จะช่วยให้ให้ครีมตัวนั้นอ่ะได้ประสิทธิผลมากขึ้นแล้วแซนเนี่ยก็ไปทำทรีทเมนต์แบบเนี้ยที่นิติพลคลินิกเขาก็มีหลายคอร์สมากเลยก็ให้ไปเลือกสรรเอาเลยนะครับส่วนแซนจะทำเป็น Forever Young นะก็จะมีการแบบนวดหน้าด้วยเครื่องที่เป็นคลื่นกระจายความถี่คลื่นวิทยุอะไรที่ช่วยผลักครีมเข้าไปในหนังหน้าครับแล้วก็มีการพอกหน้าด้วยนะครับตอนแรกแซนไม่เชื่อเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ดีขึ้นแต่ว่ามันช่วยได้จริงๆคือมันหายจริงๆแล้วก็ส่วนใครที่เป็นรอยสิวอืมรอยสิวก็ต้องไปยิงเลเซอร์นะครับเรียกว่ายิงแยกนะครับอย่างที่แซนเนี่ยแซนใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า YAG แต่ถ้าใครไม่มีตังค์หรือว่าใครไม่กล้าไปยิงก็ให้ใช้เป็น whitening แซนก็ใช้ whitening ของนิติพลคลินิกนั่นแหละรอยสิวก็หายได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นพวกครีมต่างๆก็เลือกในส่วนของ whitening คือเราอย่าไปหวังผลว่าใช้แล้วน่าจะขาวเป็นเกาหลีอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะแต่ว่าเราใช้เพื่อให้มันลดจุดด่างดำที่เกิดขึ้นจากสิวพวกรอยสิวดำต่างๆอะครับมันก็จะช่วยลดเลือนได้ดีเลยทีเดียวแล้วเวลาไปคลินิกอย่างเงี้ยเขาก็มีการกดสิวด้วยนะครับก็สำหรับสิวอุดตันเนี่ยเราต้องกดนะถ้าถ้าเกิดไม่กดมันก็ไม่ออกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิวแบบเม็ดใหญ่ๆเป็นสิวอักเสบเนี้ยเราอย่าไปกดนะครับเพราะว่า ยิ่งกดมันก็ยิ่งอักเสบนะให้แต้มยาไปก่อนหรือว่าถ้าเกิดใครใจร้อนก็ไปพบแพทย์แล้วก็ไปฉีดสเตียรอยด์ใส่สิวได้เลยนะครับมันก็หายเหมือนกันแต่ก็พยายามที่จะรักษาให้ถูกวิธีต้องแยกให้ออกว่าสิวเนี่ยมันเป็นสิวที่ชนิดไหนแล้วสิวเนี่ยเกิดจากอะไรเราต้องวิเคราะห์ไลฟ์สไตล์ของเราให้ได้ก่อนนะครับว่า ไลฟ์สไตล์เราเป็นคนแบบไหนเรามีจุดไหนที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวบ้างอ่าภายนอกภายในร่างกายการดูแลตัวเองเราก็ต้องไปอุดรอยรั่วของปัญหาทั้งหมดนะครับแล้วก็เราต้องวิเคราะห์ว่าสิวที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นสิวประเภทไหน สิวอักเสบ สิวหิน สิวเซียน หรือว่าเป็นสิวอุดตัน ถ้าสิวอุดตันเนี่ยก็ต้องดูแลในเรื่องของความสะอาด ถ้าสิวอักเสบเนี่ยจะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนของร่างกายของเรานะครับ แล้วก็การดูแลตัวเอง มันก็จะต่างกันอยู่นะครับ แต่ถ้าสิวเซียนเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ ก็ทาพวกอ่า บี เอช เอ มันก็จะช่วยได้หรือว่าทาเบนแซกก่อนล้างหน้า ห้า นาที แล้วค่อยล้างหน้าออก มันก็จะช่วยลดสิวเซียนได้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นสิวชนิดอื่นๆที่มันพิเศษมากกว่านั้นเนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์แล้วนะครับ มันก็รักษาเองก็น่าจะยากอยู่หรือว่าอันตรายอยู่นะครับ มาดูในส่วนของสกินแคร์กันบ้างดีกว่านะฮะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแชร์กันนะครับ ในส่วนของที่แซนเนี่ยดูแลทุกๆวันนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทาครีมกันแดดในวันนั้น หรือว่าแต่งหน้าในวันนั้นเราก็ต้องใช้น้ำมันสำหรับ ล้างเครื่องสำอางใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้โฟมล้างหน้าที่สามารถเช็ดล้างเครื่องสำอางออกได้นะครับ แล้วรอบสองอาจารย์ก็จะใช้เป็นโฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟองหรือว่าสูตรอ่อนโยนนะครับ ล้างเสร็จปุ๊บกลัวไม่สะอาดก็ใช้โทนเนอร์ แต่สำหรับแซนแซนไม่ไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว นานๆจะใช้ทีโทนเนอร์ถ้าเกิดแต่งหน้าไม่หนาจริงๆนะฮะ แล้วก็จากนั้นเราก็ใช้น้ำตบนะฮะ น้ำตบยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ที่แซนใช้แล้วรู้สึกดีมากที่สุดก็คือ เอส เค ทู แล้วก็ตามด้วยเซรั่ม เซรั่มก็จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็ถ้าใช้แล้วดีใช้แล้วแบบจุดด่างดำมันลดเลือนลงก็ใช้ไปเถิดนะฮะ แต่ว่าอย่าใช้ที่แรงไปก็แล้วกัน เพราะว่าแซนเคยใช้บางตัวแล้วแบบโอ้โหแบบกัดหน้าแบบยิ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 บเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะ หน้าเราต้องใช้ไปอีกนานนะฮะ รักษามันไว้หน่อย อย่าคิดว่ากัดหน้าแล้วมันจะดีนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโลชั่น มันมีโลชั่นนะฮะ แล้วก็จะมีครีมอีกนะครับ ครีมถ้าเกิดทาก่อนนอนก็ใช้เป็นพวกครีมแบบมาสก์นอนไปเลยก็จะดีนะครับ หรือว่าเป็นครีมธรรมดาก็จะดีเป็น night cream แต่ว่าครีมที่ตัวมาสก์แบบนอนไปเลยเนี่ยแซนไม่แนะนำให้ใช้บ่อยนะฮะสำหรับแซนเองเนี่ยแซนใช้แค่สัปดาห์ละสองครั้งสิวยังขึ้นเลยนะครับ ก็ต้องเหลือสัปดาห์ละครั้งนะฮะ เพราะว่ามันมีปริมาณครีมที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วแซนไม่แน่ใจว่าส่วนประกอบอะไรของมันทำให้แบบเกิดสิวอุดตันขึ้นนะครับ หลังจากใช้ครีมที่มันเป็นมาสก์ก่อนนอนนะครับ อย่างตอนกลางวันก็เหมือนกัน เราก็ต้องอย่าทาอะไรที่มันหนาเกิน อย่างแซนจะใช้สูตร for men ไปเลย เพราะว่าสูตร for men เนี่ยเหมือนเขาจะคำนวณมาสำหรับให้มันเหมาะกับผู้ชายแล้วครับ ให้มันแบบเบาบางนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่รูขุมขนกว้าง แล้วก็เหงื่อออกง่ายกว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แซนก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ for men เลยในตอนกลางวันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการรักษาสิวนะฮะด้วยตนเองนะหรือเปล่าก็เข้าคลินิกอยู่ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีแบบเคล็ดลับในส่วนของเราบ้างนะครับ แล้วก็ไปให้คลินิกดูแลบ้างนะครับ ก็แบ่งกันคนละครึ่งๆ อย่าไปคิดว่าแบบทิ้งชีวิตให้เขาดูแลนะครับ เราเข้าคลินิกแค่อาทิตย์ละครั้งเองนะครับ วันเวลาที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องมาดูแลตัวเอง ดังนั้นเราก็สะสมองค์ความรู้เอาไว้ก็จะดีกว่านะครับ เอาไว้สอนลูกสอนหลานได้นะฮะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยแซนเจอลูกเจอ ไม่ใช่ ทุกวันนี้เนี่ยแซนเจอแบบ น้องๆญาติๆที่อายุน้อยกว่าเราที่เขาเป็นวัยรุ่นแล้วมีสิวว่าแซนก็พยายามที่จะบอกว่าเออน้องใช้ตัวนี้สิดีนะไปแนะนำเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นองค์ความรู้ที่ส่งต่อกันได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนที่เรารักก็เป็นสิวอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบเสียโอกาสในด้านต่างๆนะฮะหน้าใสไว้ก็จะดีกว่าเนาะยังไงนะครับถ้าคิดว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูหรือว่าแท็กมาดูก็ได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะฮะ ยังไงก็ยินดีที่จะแบ่งปันองค์ความรู้นี้ไปสู่ทุกๆคนอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ